คิดเงินหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะมาแล้วค่ะ
อุ๊ย119 บาทเลยเหรอ เท่าไหร่คะ
80 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ทอน20 บาทจ้า เอ๊ะ ลูกค้าคะ
มีอะไรคะ
ตัวนี้ไม่ใช่ราคา 80 นะคะ ที่จริงมัน 119 ต้องขอโทษด้วยนะคะ สงสัยน้องพนักงานติดราคาผิดอะค่ะ
ทำงานยังไงคะถึงติดราคาผิดแบบนี้
อ๋อ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ลูกค้า
ไม่เอาแล้วค่ะเสียความรู้สึกคราวหลังก็ให้มันรอบคอบกว่านี้นะคะ
หัวหน้าช่วงนี้อย่ารับงานหมอลำหลายหลายหน้าโทรมเบิดแล้วนี่
ห้วยสิหยุดได้บ่งานกำลังหลายอ่ะไปสิพาไปซื้อเคียงบำรุงหน้าร้านหนึ่งสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีจ้าพากันมาแต่ไสเนาะคือแต่งตัวกันงามแท้
เป็นนางเอกหมอลำจ้า อันนี้กะหัวหน้าเพิ่นเป็นพระเอกหมอลำคือกันจ้า
สวัสดีครับ
ป๊าดลองให้ฟังจักท่อนแหน่หน้าตาหล่อปานนี้คือเสียงม่วนเนาะ
โอ้โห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 
ป๊าดเสียงคือม่วนแท้ถืกรางวัลที่หนึ่งกันเด้อสิจ้างมาฉลอง
ครับผมได้ครับได้ครับ
อันอยากได้ครีมที่ฟื้นฟูผิวหน้ามีบ่จ้าช่วงนี้นอนหน่อยแหม
สองตัวนี้เลยจ้า มอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์และน้ำตบศรีจันทร์ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำหน้าเด้ง
โอ้ผิวกินน้ำได้บ่คือยิ้มน้ำ
บ่แม่นจ้า หมายถึงมันชุ่มชื่นนะแม่จ้า
โอ้ยเอาอันนี้ละจ้า หัวหน้าจ่ายให้แน่ เบิกเงินแน่เด้อจ่ายให้แน่
บ่ยาก
รูปชั่วตัวดำเพราะทนทำนา รูปชั่วตัวดำเพราะทนทำนา วาสนาชาวทุ่งละบอกคือชาวกรุงเมืองตาใหญ่ๆเหลียวเบิ่งไผมีแต่คนโกโก้โกโก้เอ้โกโก้โกโก้ดอกโกเจียงมันต้องใสเราไม่ต้องสนใจถึงใครจะเด่น ชาตินี้ขอเป็นชาวนาไม่หนีไผว่าบ่ดีบอกเคยงอ
พี่เข้าไปซื้อของเลยนะ ตาม list ที่หนูจดให้เลย เดี๋ยวหนูเล่นโทรศัพท์รออยู่ข้างนอก
ครับ แม่ค้าครับผงซักฟอกอยู่โซนไหนครับ
ทางนั้นเลยค่ะ
ทำไมแม่ค้าสวยจัง อย่างนี้ต้องเรียกของนานๆผงซักฟอกอะไรใหญ่จังเลย ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ซื่อสัตย์เฮ้ยเราต้องซื่อสัตย์กับแฟนเราดีกว่า
พี่คะโทษทีนะคะ ขอคิดก่อนนะคะ มีชิ้นเดียวค่ะ
ได้ครับ
ไม่น่าเลยช้า
คิดตังค์ครับแม่ค้า
เออขอโทษนะคะ มีชิ้นเดียวขอคิดก่อนได้ไหมคะ
คิดให้คุณผู้หญิงก่อนนะครับแม่ค้า
ขอบคุณนะพ่อหนุ่มรูปหล่อ
พี่มิทินทำอะไรอยู่ทำไมช้าจังเลย
รอคิว
รอคิวหรือว่าให้เขาแซงคิว หนูยืนดูพี่ปล่อยให้เขาแซงคิวไปหลายคนแล้วนะ
ก็คนอื่นเขาแค่ชิ้นเดียวเอง อันนี้เราเยอะมากเลย
ชิ้นเดียวแล้วถ้ามา100 คนพี่จะยืนอยู่แบบนี้ทั้งวันเลยเหรอ แล้วนี่พี่ซื้อผงซักฟอกอะไรไม่เห็นจะรู้จักเลย
ผงซักผ้าซื่อสัตย์ซักมือได้ แล้วซักเคียงได้ด้วยแถมกลิ่นยังหอมสดชื่นด้วยนะ
จะซักมือซักเครื่องยังไงพี่ก็เป็นคนซักอยู่ดี จ่ายตังค์แล้วกลับ
ทุกคนเข้าหน้าหนาวแล้วใครที่มีปัญหาปากแห้งปากแตกเหมือนเรามาดูลิปตัวนี้เลย ใครยังไม่ได้ลองลิปบาล์มเดซมีไหมบอกเลยว่าพลาดแล้ว เพราะว่าเขาช่วยให้ปากนุ่มชุ่มชื้นและที่สำคัญสีสวยอีกด้วยเขาจะมีทั้งหมด4สีนะคะ มีสารสกัดจากผลไม้ที่ให้ความชุ่มชื้นและบำรุงปากได้ดีมาก และสีของเขาก็จะปรับตามค่า pH ของเราด้วยเริ่มจากเบอร์1กันเลยนะคะ คืออยากบอกว่าสีนี้ทุกคนต้องตามเพราะว่าเป็นสีชมพูบาร์บี้ที่น่ารักและถูกต้องมากๆ มาเบอร์2อันนี้จะเป็นลิปมันแบบไม่มีสีนะคะ แต่ว่าน้องให้ความชุ่มชื้นที่ดีเลยนะทุกคนแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะ ถัดมาเบอร์3นะคะ สีนี้จะออกเป็นแบบชมพูพีชน่ารักหนุบหนิบมาก แล้วก็สีนี้สวยไม่แพ้เบอร์1เลยนะทุกคน สุดท้ายเบอร์4เป็นสีที่เราชอบมากนะทุกคนและคิดว่าทุกคนทาออกมายังไงก็สวยสีนี้จะเป็นโทนส้มๆแดงๆนะคะ ใครยังไม่ได้ลองให้ไปลองด่วนบอกเลยว่าเขาเป็นลิปบาล์มที่ถูกและดีจริงๆ ทุกคนแนะนำเลย
หมวยอะเที่ยวมาคืนอีหมวย เย็นนี้พี่มีปาร์ตี้ดูทรงผมพี่สิยังกับผีปอบเลยอะ
อุ้ยทำไมเป็นงั้นอ่ะพี่
อย่ามาถามพี่ตอนนี้พี่ทำไงดีกับหัวพี่ก่อนดีเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ หนูจะช่วยพี่เอง เอาตัวนี้ไปลองใช้ดูพี่จะปาร์ตี้แบบไม่ต้องกลัวหัวยุ่งเลย อ่ะ เอาไปพี่
หมวยอะเที่ยวมาคืน
ว้าว สวยอ่ะ
พลทหารมิทีนพลทหารแท็ก
ครับ
พรุ่งนี้เป็นวันพบญาติช่วยกันทำความสะอาดค่ายให้เรียบร้อย
ทราบครับ มิทีนทำไมครูฝึกชอบนั่งอ้าขาวะ
อยากรู้ก็ไปถามดิ
อะไร เป็นอะไรปิดจมูกทำไมก็ลมมันเย็นอ่ะมีปัญหาอะไรไหม
เปล่าครับเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับ
มิทีน
เจ๊ดาวมาคนเดียวเหรอ
แม่ติดงานก็เลยให้พี่มาคนเดียว นี่แม่ฝากเจ๊บอกของโปรดมาให้ด้วย มิทีนแม่บ่นอยากได้ลูกสะใภ้แล้วนะ
พี่ก็หาเมียดิแม่จะได้มีลูกสะใภ้
ว้ายปากเสียฉันไม่ชอบชะนีอ่ะฉันชอบ
พลทหารกินอะไรกันน่ะ
แจ่วบองครับ
โหของโปรดครูเลยมีข้าวเหนียวด้วยจำสักคำได้ไหมนี่
ตามสบายเลยครับ
อร่อยจังเลย
เหม็นอะไรนี่
ไม่ใช่กลิ่นแจ่วบองนะ
ครูฝึกคะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ
อะไรอะคะ
น้ำยาอนามัยขวดรุ้งของมิทีนรุ่นเจนฟรีค่ะ
เฮ้ยมิทีนซื้อมันเราเลยว่ะเฮ้ยมันเอาไว้ทำอะไรอะเจ๊ดาว
เอาไว้ล้างน้องสาว แต่สูตรนี้ล้างน้องชายก็ได้นะ
ฮะ น้องชาย
ใช่แล้วใช้ได้ทุกเพศเลย LGBTQ ก็ใช้ได้ วันนี้เจ๊เตรียมมาให้ด้วยนะ เอาไปคนละขวดเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้ให้ครูฝึกด้วยค่ะ ตัวนี้อ่อนโยนมาก ไม่ต้องรอให้มีปัญหาใช้ล้างได้ทุกวันเลยนะคะ
ต่อไปฝึกหนักๆ อากาศร้อนๆ
จะไม่อับไม่คันไม่มีกลิ่นแล้ว
เย้
หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง
อ้าว เหนื่อยไหม มานั่งพักกันก่อน
ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับครู
สะอาด
ไม่แห้งตึง
หอมกลิ่นคาราเมลด้วย
สดชื่น เฮ้ย
เอ้า นี่ไง น้ำยาอนามัยกวดลุงของมิสทีนรุ่นกินฟรีที่เราใช้
ล้างสะอาดมาก ตอนนี้กล้าอ้าขาแบบสบายใจเลย
เขามีให้เลือกมากกว่า 10 สูตร แต่ตอนนี้สูตรเจนฟรีคือที่หนึ่งในดวงใจของมิสทีนเลยนะครับ
ถ้าน้องสาวมีปัญหา
มิสทีนก็มีคำตอบนะครับ หมายถึงมิสทีนนี่นะ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชน
เอาน้ำ เอาหน่อไม้ไปกินไหม
หน่อไม้เหรอพี่ชน
ใช่ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ขอบคุณค่ะพี่ชน ไม่คิดเลยว่าพี่ชนที่เป็นถึงหนุ่มฮอตของโรงเรียนจะเอาหน่อไม้มาให้ฉัน ฉันจะต้องสวยเพื่อพี่ชนให้ได้ น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำต้องสวยเพื่อพี่ชน จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโม หน้าน้ำจะต้องเนียนใส พี่ชนจะต้องชอบน้ำ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชนคะ
อ่ะ น้ำ
น้ำมีเรื่องจะบอกพี่ชน คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมา 3 ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำที่สุดและควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ บอกกับพี่ชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่ชนค่ะ
อะไรนะ ยายน้ำ ยายสินี ตุ๊กตาอะไรของเธอนี่ ปัญญาอ่อนมาก
พี่ชน
พี่คะ มีน้ำยาดัดผมคอนนี่ไหมคะ
อยู่ล็อกที่ 3 ค่ะ
พี่คะ
อ๋อ ลูกค้าหาไม่เจอเหรอคะ
หยิบให้หน่อยค่ะ สองกล่อง
นี่ค่ะลูกค้า ยาดัดผมคอนนี่
เห็นแล้วค่ะ แต่หยิบให้หน่อยสองกล่อง
เอาสูตรไหนคะ มีสองสูตร
เอาแบบที่กลิ่นไม่เหม็น
กลิ่นไม่ฉุน กล่องสีทองค่ะ นี่ค่ะ สองกล่อง
คิดเงินเลยค่ะ
Bungaku, oh bungaku, yang Tumbuh di halaman rumah. Ku suka, oh ku suka mencium harum wangi bunga. Bungaku, oh bungaku, yang tumbuh di halaman rumah.
พี่คะ
อ๋อค่ะ
พอดีหนูอยากได้ศรีจันทร์ซองนึงค่ะ หยิบให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ซองหนึ่งใช่ไหมคะ แบงค์อะไรคะ เดี๋ยวจะได้เอาตังค์ทอนไปให้เลย
แบงค์ 50 ค่ะ
อันนี้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อพี่คะ พอดีกันแดดเคียโนหนูหมดค่ะ ฝากหยิบซองหนึ่งได้ไหมคะ
นี่จ้ะ
อุ๊ย หนูลืมบอกให้เอาเงินทอนมาด้วย 5 บาทค่ะ พี่คะ
เข้ามา เข้ามาเลือกเลยมา
อ๋อ พอแล้วก็ได้ค่ะ
เอาเงินทอนจ้า
ขอบคุณค่ะ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะ โทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา รับบทเป็นที่ปรึกษา ตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้
ลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามาเลยค่ะ
ใส่เข้าไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใส่เข้ามาเลยไม่ต้องถอด
ไม่เป็นไรค่ะ หนูถอดดีกว่า
ไม่ ใส่เข้ามาเลยไม่ต้องถอด
แต่พื้นมันสะอาดเกินไปอะค่ะ หนูไม่กล้าใส่เข้าไปหรอก
ไม่เป็นไร ถ้ามันเปื้อนเดี๋ยวพี่ถูเอง ใส่เข้ามา
แต่ว่าหนูเกรงใจอะค่ะ รองเท้าหนูมีแต่ฝุ่นค่ะ
ใส่เข้ามาเลย เดี๋ยวรองเท้าหาย
ก็ได้ค่ะ โอ๊ย พื้นสะอาดขนาดนี้ ไม่กล้าใส่เข้าไปหรอก